ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำน้องๆมือใหม่เนาะเกี่ยวกับการรักษาไก่ ที่ถ่ายไม่ออกเนาะถ่ายไม่ออกหรือเรียกว่าขี้ตันตูดนั่นแหละ ก็ผมก็เคยลงคลิปแนวทางการรักษาไปหลายวิธีครับผมแต่ก็มีน้องๆถามเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับผมก็พอดีวันนี้มีอยู่ตัวหนึ่งก็เลย จะมาทำคลิปให้ดูเนาะตัวนี้ครับผมสังเกตดูว่าเนี่ยเวลาเขาขี้ไม่ออกเนาะ นี่เห็นไหมครับ เป็นขาวๆเนี่ยติดก้นติดอะไรบางตัวอาจจะมีเลือดออกมาด้วยเนาะถ้าปล่อยไว้นานๆก็คือ มันจะ พอขี้ไม่ออกเนี่ยตัวขี้เนี่ย มันจะไปเกาะตัวกันเป็นหินปูนครับผมหินปูนแล้วก็แข็งเลยพอแข็งปุ๊บเนี่ย มันจะถ่ายไม่ออกเลยบางตัวอาจจะมีเลือดออกมาแต่ตัวนี้ยังไม่มีเลือดนี่ครับผม ก็จะทำให้ไก่ค่อนข้างเหงาซึมพอดีผมอยู่ที่สวนไม่มีน้ำถ้ามีน้ำผมฉีดเนี่ยหายเลยเนี่ยตัวนี้ใช้น้ำฉีดเนี่ยหายเลย น้ำจากสายยางแรงๆนี่ฉีดปุ้งเข้าไปเนี่ย หายครับผมฉีดเอาจน ตัวหินปูน ขี้ที่เขาเกาะตัวกันแข็งๆเป็นหินปูนอ่ะ มันจะหลุดค่อยๆหลุดออกมาเอาจนมันโล่งอ่ะมันก็จะหายเลย ก็พยายามอย่าไปแคะครับผมถ้าไปแคะมันจะเคยครับผมมันจะเคยแล้วอาจจะทำให้ มันเกิดการอักเสบได้มันอักเสบเป็นแผลปุ๊บมันก็จะยิ่งจะถ่ายยากเข้าไปอีก ตัวนี้ผมไม่มี น้ำฉีดอยู่ที่สวนเนาะ ผมก็ใช้ตัวนี้ครับผม น้ำมันพืช หรือใครมีน้ำมันหมูก็ดีเหมือนกันครับผมน้ำมันหมูนี่มันจะลื่นกว่าเนาะสังเกตดูถ้าน้ำมันพืชเนี่ยก็ใช้ได้ครับผมใช้ได้ถ้าไม่มี ป้อนเข้าไปเยอะๆเลยครับผมยิ่งเยอะยิ่งดี ป้อนเข้าไปเลย ยิ่งเยอะยิ่งดีครับผม ตัวน้ำมันเนี่ยมันจะ ไปทำให้ลื่นครับผมมันจะไปเคลือบพวกลำไส้ ทำให้มันเกิด การลื่นปุ๊บมันก็จะถ่ายคล่อง พอดีผมมีแค่นี้เหลือจากเศษขวดก็ไปหามาเนาะเพราะว่าอยู่ที่สวน มีน้อยครับผมถ้ามีเยอะเนี่ยกรอกไปสัก20 ซีซีได้ครับผม20 ซีซี มันก็จะเห็นผลประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะออกเห็นผลแล้ว ถ้าเรากรอกไปเยอะนะแต่ตัวนี้ผมมีน้อย บอกก่อนนะว่ามีน้อย ตัวนี้ได้ไปประมาณ10 ซีซีอ่ะ จริงๆได้สัก20-30 ซีซีเนี่ยดีเลย น้ำมันหมูนี่ยิ่งดี ตอนนี้ก็แก้ขัดไปก่อนครับผมเนี่ย ตอนนี้ผมเห็นซึมๆอยู่2 วันแล้วผมไม่ได้จับดูไม่มีเวลาจับดูวันนี้มาจับดูปรากฏว่า ระบบขับถ่ายมีปัญหาครับผม เราก็ให้อาหารอ่อนไปก่อนเนาะช่วงนี้เป็นข้าวสุกก็ได้ ช่วงที่เขา มีอาการ เพราะว่าถ้าให้เป็นข้าวเปลือกไปเนี่ยมันย่อยไม่ดีไปมันก็จะไป ทำให้ถ่ายยากอีกเหมือนเคย ว่าในระบบ ขับถ่ายระบบลำไส้เขาเนี่ยมันจะเกิดแผล มันจะเป็นแผลมันทำให้ถ่ายออกมายากเนาะ เกาะกันเป็นหินปูนแข็งเลยครับผมมันจะแข็งเหมือนหินปูนนั่นแหละ 2-3 วันเนี่ยมันจะเกาะตัวกันแข็งเลยแหละ น้ำกรอกตามไปได้ครับผม แค่นี้พอครับผม แต่ถ้าใครมีสายยางอยู่ในบ้านมีสายยางมีอะไรเงี้ย ก็ฉีดเข้าไปเลยฉีดเข้าไปที่ก้นฉีดจนกว่าหินปูนเขาจะหลุดออกหมดอ่ะบางคนบอกว่าฉีดแล้วมันไม่หายไม่หายเพราะว่าหินปูนมันยังไม่ออกผมฉีดดันเข้าไปจนให้แบบว่าน้ำมันก็พุ่งออกมาเขาถ่ายเป็นน้ำออกมานะถ้าแบบนั้นอ่ะหายครับผมตอนนี้2 วันแล้วเริ่มซึมครับผม รอดูอาการต่อไปถ้า เพราะว่ามันมีตัวไอ้ น้ำมันพืชเนี่ยมันมีน้อยได้ประมาณ10 cc เองถ้า ยังไม่ดีขึ้นผมก็จะนำกลับบ้านแล้วก็ ใช้สายยางฉีด ถ้าสายยางฉีดปุ๊บเนี่ยเห็นผลเลย ก็มา ทำเป็นแนวทางให้น้องๆมือใหม่เนาะมือใหม่ดูว่า ที่การรักษาไก่ ถ่ายไม่ออกขี้ตันตูดเนี่ยมันมีแนวทางอย่างไรซึ่งมันก็รักษาได้หลายแบบ ซึ่งมันก็รักษาได้หลายแบบก็น้องๆก็ลองไปทำตามมาดูสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ